กับไก่ ที่ผมได้มาใหม่นะครับกับประกัน กับบักไอ้ กับบักขาวครับไก่ขาวเหลือง แดงขาวเหลืองแดง ครับ แม่ตัวนี้ได้มาใหม่ครับ โอ้ตีเก่งอยู่ครับ นี่บักไล่ครับตัวแปะซ้ำไก่ผูครับตัวนี้ใหญ่อีหลีครับคันมันได้ลูกนี่โอ้สุดยอดเลยนี่ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ซื้อก็สิขายนะครับเด้อที่แบ่งให้ครับ ครับ กำลังไข่อยู่เด้อครับ ได้มานำเพิ่นว่าอันที่บ่เก่งก็เก่งอยู่ครับ สนใจทักมาครับตัวนี้เป็นพม่าล่อครับ แต่ว่าไก่แม่นี่มันเชื่องได้บ่ครับมันเตะแม่นนี่ดีครับ นี่ครับใหญ่ใหญ่แปะซ้ำไก่ผูครับ ใจทักมาเด้อครับเด้อ